รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน
สวัสดีครับผม คุณครูหนุ่มมาแล้วจ้า มาเรียนกันเลย สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ในสัปดาห์นี้ก็มาพบกับคุณครูหนุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ และการเรียนในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการเรียนวิชาพละศึกษานะครับ ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไปดูกันเลยครับ มาแล้วจ้า เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องการสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลนะครับ การเล่นกีฬาทุกชนิดนะครับ ผู้เล่นจะต้องรู้จักและสัมผัสกับอุปกรณ์นั้นๆนะครับ เพื่อสร้างความคุ้นเคยให้กับร่างกาย ฝึกประสาทสัมผัส ฝึกประสาทตา เป็นการปูพื้นฐานให้ร่างกายมีความพร้อมในการเล่นกีฬานะครับ การสร้างความคุ้นเคยกับบอลนะครับ เราจะได้รู้จักการเคลื่อนที่ของบอล รู้น้ำหนัก ขนาด และความยืดหยุ่นของลูกบอล เพื่อให้การโยน การขว้าง การรับส่ง สามารถกะระยะของลูกบอลได้ดีนะครับ มาต่อกันที่แบบฝึกการสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลนะครับ ในสัปดาห์นี้ก็จะมีแบบฝึกทั้งหมด 10 แบบฝึกนะครับ มาดูแบบฝึกที่ 1 กันนะครับ การจับบอลนะครับ แบบฝึกที่ 2 นั่งแยกเท้ากลิ้งบอล แบบฝึกที่ 3 ยืนแยกเท้ากลิ้งบอล แบบฝึกที่ 4 รับส่งบอลใต้ขา แบบฝึกที่ 5 รับส่งบอลรอบเอว แบบฝึกที่ 6 เลี้ยงบอลมือเดียว แบบฝึกที่ 7 เลี้ยงบอลสลับซ้ายขวา แบบฝึกที่ 8 โยนรับบอลด้วย 2 มือ แบบฝึกที่ 9 โยนรับบอลมือเดียว และแบบฝึกที่ 10 โยนรับบอลกระดอนพื้นนะครับ นักเรียนก็ได้ทราบแบบฝึกกันไปแล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูการปฏิบัติกันเลยครับ มาดูแบบฝึกที่ 1 กันนะครับ การจับบอลนะครับ วิธีการจับบอลนะครับ นักเรียนต้องกางนิ้วมือออกให้กว้างๆนะครับ ดูตัวอย่างคุณครูหนุ่มจะทำให้ดูนะครับ เมื่อนักเรียนกางนิ้วมือจับบอลนะครับ ก็ฝึกวนๆไปนะครับ เพื่อความคุ้นเคยของการจับลูกบอลนะครับ มาต่อกันที่แบบฝึกที่2นะครับ นั่งแยกเท้ากลิ้งบอลครับ แบบฝึกที่3นะครับ ยืนแยกเท้ากลิ้งบอลครับ ไปต่อกันที่แบบฝึกที่4นะครับ รับส่งบอลใต้ขาครับ ไปต่อกันที่แบบฝึกที่5นะครับ รับส่งบอลรอบเอวนะครับ มากันที่แบบฝึกที่6นะครับ เลี้ยงบอลมือเดียวซ้ายและขวานะครับ ต่อไปเป็นแบบฝึกที่7นะครับ เลี้ยงบอลสลับซ้ายขวานะครับ ไปต่อกันที่แบบฝึกที่8นะครับ โยนรับบอลด้วย2มือครับ มาถึงทักษะที่9โยนรับบอลมือเดียวซ้ายขวาครับ จบกันที่ทักษะที่ 10 นะครับ โยนบอลกระดอนพื้นแล้วรับครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนในเรื่องการสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลนะครับ คุณครูหนุ่มหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจและนำไปฝึกปฏิบัติกันนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ คุณครูหนุ่มของดการบ้านไปก่อนนะครับ แต่นักเรียนอย่าเพิ่งดีใจนะครับ งานเก่าที่ค้างไว้ คนดำยังไม่ได้ไถคนใดยังไม่ได้ทำก็ให้ทำส่งด้วยนะครับ คุณครูไม่ได้รีบไม่ได้เร่งนะครับ แต่ขอให้ทำส่งนะครับ เพราะงานทุกชิ้นนะครับของคุณครูหนุ่มมีคะแนนให้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ คุณครูหนุ่มขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับบ๊ายบาย พอก่อนนะ ไว้คลิปหน้ามาใหม่ Goodbye.